เอาล่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ HAD Survival Season แปดนั่นเองวู้ <laughs> เอิ่ม จะพูดยังไงเดียคือทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะทำไมช่วงนี้ผมหายไปไหนเนาะ พอดีติดกิจกรรมเยอะแล้วก็งานเยอะด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมจะไปแข่งวิชาการด้วย แล้วก็ผมต้องซ้อมแล้วก็กลับมามันก็เหนื่อยเนาะ มันก็ไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายต่อให้เป็นเสาร์อาทิตย์ก็ตามเนาะ โอเค นี่คือ HAD Survival เอ่อ อี พี พิเศษกันแล้วกันเนาะ เพราะว่า อี พี นี้เราไม่ได้มาเริ่มโปรเจกต์อะไรนั่นเองเนาะ แต่จะเป็นโปรเจกต์ทบทวนความทรงจำหน่อย เนื่องจาก เอ่อ HAD Survival Season แปด เรา on ไปแค่ สอง อี พี เอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ on เลยเนื่องจาก เออ อะไรหลายๆอย่างด้วยนั่นเองเนาะ เออ เดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าทำไมวันนี้ไม่ได้เชื่อมเมาส์คีย์บอร์ดเล่น เอ่อ ถ่านมันหมดเนาะ <laughs> มันเต็มใจมากเลย ผมก็ไม่ได้เช็คก่อนถ่าย พอผมจะถ่ายปุ๊บ แม่งถ่านหมดอีกเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไม่ดูคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับผม ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง นั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว อี พี สาม เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวไว้ว่ากันนั่นเองเนาะ มาดูในส่วนของ อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ก่อนนั่นเองเนาะ ก็คือเรามีบ้านนั่นเองเนาะ บ้านสองชั้นด้วย เออ ผมกล่าวว่า อี พี นี้ผมจะทำบ้านแบบสไตล์แบบง่ายๆ แบบอยู่ในดินอยู่อะไรแบบนี้ แล้วก็โผล่มาเนี่ยเป็นบ้านประมาณนี้แหละ เออ ผมไม่รู้ว่าเรียกธีมอะไรเนาะ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เอ่อ ผมเรียกมันว่าธีม เอ่อ ผุดผุดโผล่โผล่ก็แล้วกันเนาะ <laughs> ตีธีมผุดผุดโผล่โผล่เนาะ โอเคเนี่ยมันผุดมานิดนึง แล้วก็มันโผล่มาบ้าง มันผุดออกมานิดนึงบ้างอะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูในบ้านเลยเนาะ ก็ในตัวของบ้านเนาะก็จะถูกแยกเป็นสามส่วนนั่นเองเนาะ ในส่วนของห้องเก็บของ เอ่อ ห้องครัวนะครับผม แล้วก็ห้องฝั่งนี้เดี๋ยวไว้ว่ากันก็กำลังสร้างอยู่นั่นเองเนาะ ก็จะมีห้องแบ่งไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ซึ่งในส่วนของห้องครัวเนาะก็จะเชื่อมกับห้องด้านบนนั่นเอง ก็คือห้องนอนนะครับผม ในส่วนของด้านบนนั่นเอง ถ้าเราขึ้นมาเนาะ บ้านเรามีสองชั้นครึ่งนั่นเองเนาะ อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องครัวเนาะ ถ้าขี้เกียจลงบันไดเราก็กระโดดลงมาได้เลยนะครับผม ง่าย <laughs> โอเค มาส่วนตรงนี้ก็คือห้องเก็บของนั่นเองเนาะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะ ก็ขี้เกียจเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ <laughs> เออ ง่ายดีเนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ง่ายมากเลย โอเค ออกมาด้านนอกเนาะ ก็จะมีแบบประมาณนี้ เดี๋ยวก็ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีเป็นรูปทรงบ้านนั่นเองเนาะ โอเค มาดูในส่วนของ อี พี ที่สองเนาะ เราก็ได้ลงเหมืองตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้ไดมอนด์มาหกเม็ด ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ไปย้อนดูเอานะครับ อืม มีอะไรขายบ้าง มี jungle ขาย เออ ไม่เอาดีกว่า โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านบนของบ้านเลยดีกว่าเนาะ ดูส่วนด้านบนเลยดีกว่า ขึ้นมา ก็ ไม่มีอะไรนั่นเองเนาะโล่งไปหมดเลย ที่ <laughs> จริงมันปลูกต้นไม้เนาะก็เอาออกไปแล้วเนื่องจากมัน ไม่สวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็พยายามไถพื้นดินอยู่เนาะก็เพื่อให้มันเรียบนั่นเองเนาะเพื่อจะทำโปรเจกต์บางอย่างนั่นเองนะนี่ก็ยังไถไม่เสร็จเลย ก็ทยอยไถเรื่อยๆนั่นเองเนาะก็ไม่ค่อยได้เล่นก็ตามที่บอกนั่นแหละคืองานเยอะมาก ช่วงนี้แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่ต้องสงสัยผมได้ยินเสียงแบบว้าวแล้วก็เสียง skeleton พอผมขุดลงมาเนาะก็จะเจอกับกรง spawn นั่นเองเป็นกรง spawn ของอะไรเลยวะ spider อ่าแมงมุมนั่นเองเนาะเอ้ยก็ดีเนาะเราจะได้มีเขาเรียกว่าขนแกะใช้นั่นเองเนาะของเต็มตัวมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก่อสร้างด้วยระหว่าง เข้ามาเนาะโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของที่บ้านนั่นเองเนาะ เอ้ยผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งแหม่ ลืมได้ไงวะเนี่ย เออผมเจอหมู่บ้าน villager บนเขาด้วยนั่นเองนี่ เห็นปะ เจอหมู่บ้าน villager ด้วยใหญ่ด้วยนะครับผมเป็นหมู่บ้านที่ถือว่าใหญ่เลยนะครับผมโอ้ยเมกไม่กินเมกไม่กิน โอ้ยมันบังคับเดินเองครับ <laughs> ช่วยด้วยมันบังคับเดินเองเกมมันค้างไงเนาะเออเวอร์ชันมันใหม่แล้วก็ มือถือผมมันก็นานแล้วด้วยมันก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันเนาะเออ ก็เข้าใจ ทุกคนนั่นแหละเนาะทุกคนต้องเป็นนั่นแหละเพราะ Minecraft มันอัปเดตขึ้นเรื่อยๆมันก็มีโอกาส lag ขึ้นมากเรื่อยๆนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยว part นี้เป็น part พิเศษดังนั้น ผมอยากจะมีอะไรพิเศษทำหน่อยก็คือเติมเต็ม บ้านตรงนี้ให้สำเร็จนั่นเองเนาะเอ่อทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเออมันคืออะไร มันคือระบบของผมนั่นเองเนาะเออผมลืมบอกไปเลยว่าเซิร์ฟนี้ผมเขียนระบบเองทำระบบเองทุกอย่างเลยนะครับผม นี่เป็นการบอกตำแหน่งว่าเฮ้ยมี item อยู่นะตรงนี้เออมี item อยู่นะก็ให้เดินไปเก็บซึ่งมันจะมองเห็นในพื้นที่มืดด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งเอ่อมันก็มีระบบเยอะกว่านี้ก็คือถ้าเราถือขวานแล้วก็กด shift เนาะมันก็จะบอกว่าเปิดการทำงานของ item ที่ถือ ถือ pickaxe มันก็ บอกนั่นเองเนาะแต่ถ้าเราปล่อย shift ปุ๊บมันก็ หายไปนั่นเองมันก็ต้องหายสิเนาะ โอเค ผมจะต่อเติมบ้านหรือว่าผมจะทำสวนดีเนี่ย เออผมว่าต่อเติมบ้านดีกว่าเนาะให้มันสวยงามกว่านี้บ้านเออ โอ้ยขยันค้างเหลือเกิน ขยันค้างเหลือเกินเกม คือมันแหลกมากนะ โอเคเอาจริงๆนะไอ้ระบบ item stack เนี้ย ทุกคนไม่ต้องขอหรอกผมก็ไม่แจกหรอก คือผมทำด้วยตัวเองอะเข้าใจปะเออ เรียนคอมแล้วก็ต้องใช้ เอ่อ เอ่อ ที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์หน่อยใช่ปะ เรียนคอมเราก็ต้องเขียนโค้ดนี่ คือตอนนี้คือมันแหลกมากผมก็ไม่รู้จะทำไง คือมันค้าง ฝนตกด้วย นี่ มันแหลกนั่นเอง ซึ่งมันแหลกหนึ่งเลยก็คือ เอ่อ ไอเทมของผมด้วย ไอเทม stack นี่แหละ มัน มันแหลก มันแหลกมาก ผมบอกตามตรง ผมแก้ไม่รู้กี่รอบแล้ว ไปแก้ไฟล์ที่มัน crash อยู่อะ เดี๋ยวมันเออแล้วเดี๋ยวมันมั่วสมุด นี่ คุยไปบ่นไปเนาะ เอ้ย สร้างไปบ่นไปเนาะ <laughs> ไป มันก็น่าบ่นจริงนั่นแหละ คือแบบเดี๋ยวแก้ เดี๋ยวแก้ตรงนี้ อ่ะสักพักก็แก้ตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น อ่า พอสักพักไอ้ตรงนี้บั๊กอีก เอ้ย ใครเรียนคอมก็น่าจะรู้นะ เวลาเขียนโค้ดอะ เป็นยังไง ผมว่าทุกคน ทุกคนที่เรียนคอมก็เข้าใจดี <laughs> เฮ้ย แต่มันสนุกนะ เอาจริงๆมันก็สนุกเหมือนกันเนาะ เวลาเขียน เฮ้ย เราภูมิใจไง เออ เรา เราทำมอดเองได้ เราเขียนตัวเสริมของเกมเองได้ สนุกมาก แต่เครียดตอนไหน เครียดตอนแก้นี่แหละ มันบั๊กตรงไหน <laughs> เออ เขียนสนุกนะ แต่เครียดตอนแก้แค่นั้นเอง เออ เพราะว่าไม่รู้มันไป ไปแคสอยู่ตรงไหนนั่นเอง โอ้ย บางทีก็เหนื่อย ปุ๊บ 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 โอเค มันดูแปลกไปปะ น่าจะแปลกแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวเอาใบไม้มาเสริมให้มันลึงรังกองก็ โอเคละ <laughs> ผมว่าผมยิ่งทำมันเหมือนไม่เหมือนบ้านแล้ว <laughs> มันเหมือนโกดังหรือว่าคุกอะ เออ มันดูแปลกอย่างทำไมวะ มันไม่เหมือนที่คิดไว้ในหัวเลย สิ่งที่คิดกับสิ่งที่สร้าง มันไม่เหมือนกัน <laughs> โอ้ย ผมจะทำยังไงดีเนี่ย อืม โอเค แก้ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน <laughs> แก้ไปเรื่อยๆ อืม รู้สึกว่าดีขึ้นมานะ ถ้าใส่พวกยาเข้าไปแล้ว เออ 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 ดู มันดู มันดูดีขึ้นมาหน่อยอ่ะ เฮ้ย ใช้ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันก่อนดีกว่าเนาะ ซึ่งด้านในก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนั่นเองเนาะ ก็ เพราะมันเทปพิเศษไง จะเอาอะไรมา <laughs> มันคือเทปพิเศษเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวมาดูกันนั่นเองเนาะ ส่วนด้านตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก็ไว้ว่ากันนั่นเองเนาะว่าจะตกแต่งยังไงนะครับผม โอเค งั้นเทปพิเศษใน อี พี นี้เนาะก็ ขอบคุณทุกคนมากกันแล้วกันนะครับผมที่เข้ามาดูกันนะครับผมส่วนใครนะครับผมอยากจะกดติดตามนะครับผมสามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมเรามีเยอะแยะมากมายในการช่องทางการติดตามเนาะ Fahad Gamer.TV ไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage แล้วก็ TikTok นั่นเองเนาะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับผมส่วน ไอ จี นะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้าไปติดตาม ไอ จี ผมก็เข้าไปติดตามได้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนี้เลยนั่นเองเนาะโอเคคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะครับผม อี พี สามที่จะมาเร็วๆนี้ อยากให้ผมทำอะไรทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้โอ้ยตกหลุมโอ้ยตกหลุมรักครับผม <laughs> บาบอจริงเชียโอเคโอเคถ้างั้นขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายยูฮู